ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี pickacard topic มาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ topic pickacard ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า จิตวิญญาณของคุณนะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะ คลิปนี้นะคะเป็นการ เตือนนะคะ เป็นการเตือนคุณนะ ว่าตอนนี้คุณกำลังยึดติดอยู่กับสิ่งไหนนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มันเป็น นี่คือเจตนาที่แนนตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มันอาจจะแตกต่างกับความคิดและความเชื่อของใครบางคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอขมาขอลาโทษด้วย แล้วก็ความต่างกันมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า ความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีและความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีที่สุด มันแค่หมายความว่านี่อีกคืออีกหนึ่งความคิดและคืออีกหนึ่งคำแนะนำที่จะนำคุณไปสู่การ เอ่อเดินออกมาจากปัญหา ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เป็นแค่นั้นเอง เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตัดสินว่าใครดีไม่ดีหรือการกระทำไหนที่มัน โอเคไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้สตินะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลย ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ กองที่หนึ่งนะ Three of Stone นะคะ กองที่สองนะคะ Magician พร้อมแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่า Three of Stone นะ ขออนุญาตให้ย้อนกลับไปดู intro ก่อนที่จะมาเลือกไพ่นะคะ เพราะว่าเราจะได้มีความคิดเห็นที่ตรงกันเนาะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ แล้วก็ถ้าได้อะไรไม่ดีต่อใจหรือพูดอะไรทำร้ายใครก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ แนนอ่านไพ่จากพลังงาน ย้ำนะคะว่าพลังงาน เพราะฉะนั้นพลังงานเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามจริงและไม่โกหกใครนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยเนาะ สถานการณ์ของคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะ คือ ตอนนี้อาจจะดูหนักดูเหนื่อยดูหน่วงหน่อยนะ เพราะว่า มีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คุณคิดเยอะมาก แล้วก็มีแผนอยู่ในหัวเยอะมาก แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ตัดสินใจอะไรจริงๆสักจังๆเลยอะ่ะ มันรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกหน่วงนะคะ แล้วก็อดีต ภาพในอดีตอะมันย้อนกลับมา แบบ มหาศาลอะแล้วมันทำให้การทำงานของคุณอะมีปัญหา นะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์และ energy ของคุณ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วตัวตนของคุณนะคะ อยากจะเตือนอะไรคุณนะ ตัวตนของคุณนะ อยากจะเตือนให้คุณนะคะ มีสติกับปัจจุบันและมีสติกับการงานที่ทำ คุณควรจะรู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณพูดอะไรอยู่ แล้วคุณอยู่ในจุดไหน นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสติสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะมันจะสามารถพลิกแพลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เพราะว่าบางคนนะคะกรณีของการที่คุณเป็นคนที่สามารถรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้เข้าถึงความคิดของคนอื่นได้อะมันก็จะทำให้ร่างกายของคุณอะ เอ่อทำตามสิ่งต่างๆเหล่านั้นทำตามพลังงานเหล่านั้นเช่นถ้าอยู่ดีคุณนั่งอยู่แล้วคุณมีความสุขมากๆกับชีวิตของคุณและมีเพื่อนคนหนึ่งของคุณเดินมาแล้วเขากำลังมีปัญหาในชีวิต แล้วเขากำลังหดหู่มากตัวคุณจะรู้สึกว่าคุณหดหู่มากแล้วรู้สึกไม่ดีกับชีวิตทั้งๆที่เมื่อกี้ชีวิตยังดีอยู่เลยนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลงคิดว่าความรู้สึกที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เป็นความรู้สึกของคุณนะคุณก็จะทำในสิ่งสิ่งนั้นคุณก็จะเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นแล้วมันก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะจากที่ถ้าคุณมีความสุขคุณจะได้มีการงานที่ดีคุณจะได้เจอคนที่ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกทุกข์กับชีวิตมันก็จะดึงดูดคนแย่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะแล้วคุณก็จะต้องเจอคนแย่ๆเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันคือการใช้กรรมจากการขาดสติของคุณนะคะกรรมคือการกระทำและผลกรรมคือผลของการกระทำเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเวลาที่คุณขาดสติและขาดสัมปชัญญะในการที่จะรู้ตัวเองนะคะว่าคุณจะต้องรู้ตัวอยู่ตลอดว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกยังไงกับตัวคุณเองในตอนนี้ที่ทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ไม่ใช่ว่าตัวคุณเขียนหนังสืออยู่แต่ความคิดของคุณไปอยู่กับเอออาหารมื้อต่อไปจะเป็นอะไรดี นะคะมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะทำให้มีปัญหาในชีวิตนะคะ เราก็การทำงานนะคะมันจะมีความผิดพลาดน้อยลงถ้าเกิดว่ามีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะคุณก็จะสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้แล้วคุณก็จะสามารถที่จะมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้แค่อยู่กับปัจจุบัน นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแนนก็มีให้คุณเท่านี้นะเพราะว่าไพ่ต้องการจะเตือนเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะแนนแนะนำนะคะว่าให้ย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะเพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็ค่ะขออนุญาตดูดวงนะคะถ้าพูดอะไรไม่ตรงใจก็ต้องขอขมาด้วยนะเพราะว่าแนนต้องอ่านไพ่ตามพลังงานที่แนนได้รับเพราะพลังงานที่ได้รับมาเนี่ยเป็นพลังงานที่ไม่เคยโกหกใครนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เข้าข้างใครด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า energy ของคุณและพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้นะคุณอยู่ในสถานการณ์ของความที่ คุณจำเป็นที่จะต้องจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้ลงล็อกให้ได้อะคุณทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยแล้วชีวิตของคุณตอนนี้ เป็นแพทเทิร์นที่แบบ คุณรู้สึกเบื่อหรือว่าบางคนนะคะอาจจะแบบไม่สามารถที่จะจัดการกับการงานการเงินของคุณได้เลยอะมันเหมือนกับ หมุนเงินไม่ทันนะคะปรับแผนตัวเองก็ไม่ทันต้องปรับแผนตัวเองตลอดเวลาเลยเราก็รู้สึกว่าดิ่งไปกับสถานการณ์บางอย่างรอบตัวที่มันแย่แล้วก็ยิ่งดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในชีวิตของคุณตอนนี้ นะคะบางคนบางกรณีเจอคู่กรณีที่แบบเหมือนมีคนใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าทำอะไรไม่ดีลับหลังนะคะแล้วคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เข้ามานะ จะต้องถูก นินทาลับหลังหรือว่าโดนอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันก็เป็นแค่เพียงบางคนเท่านั้นถ้าคุณจะนำไปตัดสินใจอะไรขอขอให้คุณนะคะไปดูดวงส่วนตัวกับใครก็ได้ที่คุณต้องการ นะ ต้องต้องไปดูดวงส่วนตัวนะคะไม่ใช่pick a card นะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ของคุณนะค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนถูกหลอก บางคนนะถูกหลอกให้ทำอะไรบางอย่างที่ คุณไม่ต้องการแต่ว่าคุณอยู่ดีๆคุณก็งงงเบอเบอทำไปในสิ่งนั้นนะคะ เราก็เหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองนะ การทำงานของคุณอะต้องแบบทำตามคำสั่งตลอดเวลาหรืออยู่ภายใต้คำสั่งแรงกดดันตลอดเวลา นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เออ ตัวตนของคุณนะต้องการจะบอกอะไรคุณนะคะ โอเคตอนนี้นะคะตัวตนของคุณนะต้องการจะบอกคุณว่าปัญหาที่แท้จริงของคุณในตอนนี้ก็คือการที่แบบ คุณ ควบคุมทุกอย่างมากเกินไปอะ เหมือนคุณถูกควบคุมมาเยอะมากๆอะแล้วพอแบบพอคุณไปเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณมีแต้มเหนือกว่าคุณก็จะพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์เหล่านั้นอะ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างหรือภายคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณอะ รู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกไม่ดีนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะเตือนคุณนะคะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่แบบ คุณทำงานแล้วแบบอยู่ในภายใต้แรงกดดันเกินไป นะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าคุณสามารถเป็นได้มากกว่าที่คุณคิดคุณจำเป็นที่คุณจะต้องจัดการตัวเองให้ได้ นะคะคุณเป็นนักคิดคุณเป็นนักสร้างเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถ สร้างในสิ่งที่คุณคิดได้ในโลกของความเป็นจริงคุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะมันจะ ให้ผลยังไงหรือว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีหรือว่า มันจะแบบ เป็นยังไงต่อไปนะคะ อะไรที่คุณทำไว้อะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีมันย่อมส่งผลเสมอในรูปแบบที่คุณได้ทำไว้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ช้าหรือเร็วสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ให้ผลเสมอ มันไม่นานหรอกค่ะที่คนบางคนนะถ้าเกิดว่าแบบเคยไปทำอะไรควบคุมคนอื่นไว้อะก็อาจจะตกไปอยู่ภายใต้ของการถูกควบคุมโดยที่หลีกหนีไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ คนบางคนนะคะที่ เอ่อพูดจาไม่ดีใส่คนอื่นทำร้ายคนอื่นหรือว่ากดขี่ข่มเหงคนอื่นในกรณีที่แบบเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคำพูดอะไรบางอย่างที่คุณได้เผลอพูดหรือทำลงไปอ่ะ มันอาจจะส่งผลให้ คุณจำเป็นที่จะต้องมาเจอจุดจุดนี้เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าคุณควรที่จะทำยังไงเวลาที่ เอ่อคุณรู้สึกยังไงเวลาที่คุณถูกกดดันแล้วก็คุณควรที่จะทำยังไงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับทุกคนนะวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย